ก็เยอะทั้ง
มึงจะไปพยายามผลักดันเขาด้วยมึงเป็นใครพี่ชอตเหรอ
ใช่ มึงควรผลักดันตัวเองก่อน
ไม่
มึงสองคนไม่ชอบกันเหรอ
นึกหมั่นไส้กันมาก่อน
จริงปะเนี่ย
อ่ะใช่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 ครับ คือคือแบบรำคาญมัน ชอบทำตัวขี้เก๊กตลอดเวลาอะไรเงี้ยผมก็แบบเก๊กอะไรตลอดเวลาแล้ว
เหรอ
อืม
ก็ทำตัวแบบเฮ้ย
ตอนนั้นงานเยอะกว่าพิธีกรมันเข้ามาเยอะกว่า
เออเออ
แล้วชื่อแบบอาเป๊กเปรมนัสมันมามากกว่าตอนนั้นน่ะ
เออ เออเออ
คือที่กูไม่ชอบมึงเรื่องหนึ่งคือตรงนี้ เพราะว่า
<laughs> ดีชัดเจน
เออ
เออดีดี
คือเขานั่งรถตู้มากับผม
เออ
จากแบงคอกไปพัทยาระยองอะไรไปถ่ายแบบกัน
แบงคอกไปพัทยาเออดีดี
สรุปว่าผมนั่งข้างเขา แล้วผมอ่ะพูดอ่ะพูดไปเรื่อยๆชอบพูด
อืม
เออ
พูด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 ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออเออเออมันก็พูดไปเรื่อย
ไอ้นี่บอกรำคาญว่ะ
เฮ้ยจริงโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยรำคาญอ่ะมึงแบบย้ายที่นั่งดิอะไรเงี้ย
เหรอ ก็สมัยก่อนเป็นคนแบบจริงๆพูดไม่เก่งผมเป็นคนขี้อายมากตอนแรกๆที่เข้าวงการแรกๆอะเหมือนหล่อแรกๆอะโอ้เออเราก็เลยไม่รู้จะ make friend อะไรเขายังไงดีแต่พอมีเวลาที่นั่งคุยกันสองคนถึงเริ่มสนิทกันแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยดีแล้วก็พยายามผลักดันเต็มที่นะเพราะความสามารถเขาเยอะทั้ง
อืม มึงจะไปพยายามผลักดันเขาด้วยมึงเป็นใครพี่ชอตเหรอ
ใช่มึงควรผลักดันตัวเองก่อน
ไม่ในมุมเราอะคือร้องเพลงเต้นเก่งแต่เขาอะเป็นคนเขียมเขินขี้อายแล้วไม่เต็มที่เราก็รู้สึกว่ามาไปทั้งแบบสายบุญไปไหว้พระพาเขาไปแก้กรรมต่างๆนานานะจนเขาบวช
คือจริงๆแล้วเขาก็พาไปที่วัดหนึ่งใช่ไหมครับ มันเป็นเรือนไทย แล้วผมต้องนอนอยู่คนเดียวไม่มีแบบผู้ที่
เออ
ไม่มีเพื่อนเออ
ดูแลไม่มีเพื่อนผมบอกว่า ผมไม่ติดนะครับที่จะต้องนอนกับคนอื่น
กะแบบ private เนี่ยเป็นแบบศิลปิน
เพราะว่า
เขาก็เลย
อะไรมาเอียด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 นิดนึงผมก็แบบอ๋อมันมันเรือนไทยโบราณไงมึง
เฮ้ยมีเหรอ
เออ
เออ
ก็แบบเอียดเอียดอ๋อลมมั้งลืมไม้ลั่นแหละเออ
ลมลมเออ
หลังๆเอียดทั้ง
ทำไมเขาอยู่คนเดียวแล้วถามว่าที่คนพาไปวัดอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไม่ได้ไปติดงาน
อยู่ทองหล่อ
คนชั่วมันเอียดแรกเลยอย่างว่าลมอะเนาะเออ
โอเคลมเอียดสองอ่ะไม้ลั่น
ไม้มันลั่นเออ
เออ
เอียดสามสี่ห้าหกนี่
ไม่ใช่ละ
เริ่มสงสัยละ ก็ก็เลยบอกเพื่อนมารับกูที
ไม่ไหวแล้วคือตอนนั้นคือ
เออเออ
ก็คือได้คืนเดียว
ออกกลางคัน
นอนได้คืนเดียวเหรอ
ยังไม่ได้นอน
ออกกลางคัน
เออเออ
ด้วยครับ
และสุดท้ายเขามาบวชที่วัดบวรอีกทีนึง
อ๋อ
พอหลังจากนั้นก็
อันนั้นน่าถือว่าเป็นการแก้กรรมที่
แต่แต่พอสุดท้ายอ่ะพอดังเป็นหน้ากากจิงโจ้เขาก็ไม่ลืมคือเขาเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆคือ
เออ แต่เพื่อนไม่รักเขาเลยเหรอ
<laughs> รัก
คุณจะได้ใส่เลวนะดี
ผมรู้สึกว่า แล้วผมก็กลับมารักเขาอีกครั้ง ในวันที่ผมบวชที่วัดบวรเหมือนกันแล้วเขาเคยบวชวัดบวร
เออ เออ
เขาโทรมาในฐานะที่เขาเป็นหน้ากากจิงโจ้แล้วเฮ้ยเปรมอยู่ไหนอ่ะ เป็นพระกูอยู่วัดสิ กูอยู่วัด
เกือบเรียกไอ้
อยู่วัดอยู่วัดโยมเออไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าไปหานะแล้วก็เข้ามาหามานอนด้วยแล้วก็ไปเป็นเด็กวัด
เออ เหรอ
และตื่นมาก็มาช่วยเป็นเด็กวัดรับบิณฑบาต
โอ้โห
นี่คือเป๊กผลิตโชคเราก็โอ้โหมีซุปตามามาเป็นเด็กวัดด้วยอะไรเงี้ย
ทุกวันนะ ทุกวันนะ
ทุกวันเกือบทุกวัน
อุ้ยอนุโมทนา
นี่เห็นใจเขาป่ะเห็นในหัวใจเขามาเขาเป็นคนเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นซึ่งอันนี้คือเขาเป็นตัวละครเหมือนนินจาผุบแล้วก็โผล่ผุบแล้วก็โผล่นี่คือตัวละครลับในชีวิตเราซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆเขารักเราจริงหรือเปล่าวะ
โอ้จริง
ไม่แต่ผมคิดว่า เอ่อ
อ่า
เราได้บอกรักทุกคนแล้วได้แสดงความห่วงใยครบละเพื่อนคนนี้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 จากนั้นผมก็เลย
อืม
ปุ๊บ
sacrifice ตัว
เหมือนเหมือนไอ้
เออหายไป
เอง
เหมือน black hole อะ
social detox ไปเลย
black hole ที่ระเบิดบุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับผมก็เลยก็เออน่าจะครบแล้วนะอ่าก็ระเบิดปุ้ม